สวัสดีค่ะอรันันเสถียรสถิตคุณน,นักกำหนดอาหารวิชาชีพและเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งด้วยค่ะวันนี้นะคะจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าทาไมการตรวจภูมิแพ้อาหารแบบแฝงด้วยเส้นผมของ m y v ์เ l ลเทอเนี่ยถึงได้ผลดีละเอียดและแม่นยําค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะทุกคนได้เห็นแล้วนะคะว่าการเก็บตัวอย่างด้วยเส้นผมของเราเพื่อตรวจภูมิแพ้อาหารแบบแฝงเนี่ยทำได้ง่ายสะดวกที่บ้านของเราเองหลังจากนั้นค่ะเส้นผมเนี่ยจะถูกส่งไปยังประเทศอังกฤษและก็ตรวจด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยนะคะของประเทศเยอรมนีซึ่งเหตุผลนี้เองค่ะ การตรวจนะคะมีความแม่นยําแลวก็ละเอียดมากค่ะหลังจากนั้นนะคะรอผลเพียง2-3สัปดาห์ค่ะเราก็จะได้ผลการตรวจนะคะภูมิแพ้อาหารแบบแฝงมาแบบนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่ามีหัวข้ออะไรแล้วก็สามารถนําไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างค่ะผลการตรวจวิเคราะห์นะคะมีมากถึง900กว่ารายการเลยค่ะโดยจะตรวจในกลุ่มของอาหารสิ่งแวดล้อมวัตถุเจือปนโลหะหนักระดับความสมดุลของวิตามินและแร่ธาตุนะคะที่สําคัญค่ะยังมีการตรวจไปถึงแบคท,ทีเรียที่ดีและเอ็มไซม์นะคะที่มี ส่วนสําคัญในระบบย่อยอาหารของเราและเพื่อดูว่าสุขภาพของลําไส้เนี่ยมีแบคทีเรียหรือเอนไซม์ที่ดีอะไรบ้างนอกจากนี้นะคะยังมีงานวิจัยต่างๆประเทศได้นําเทคโนโลยีเดียวกันนี้ไปใช้ในการรักษาอาการที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารคร่ให้อาการเนี่ยดีขึ้นได้อีกด้วยค่ะและนี่คือเหตุผลว่าทาไมาการตรวจของ Myelitality ถึงมีคุณค่าและมีประโยชน์เพราะเราเนี่ยสามารถนําไปใช้เข้าใจร่างกายของเราได้อย่างเชิงลึกและที่สาคัญไม่เจ็บตัวด้วยค่ะหากใครสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่ Myelitality ที่สํา ตอนนี้ค่ะมีแพ็กเกจสำหรับตรวจทั้งครอบครัวได้ด้วยค่ะ